เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อีสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้มีประวัติของพระอสีติมหาสาวกสำคัญรูปหนึ่ง จะได้นำมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ท่านมีนามว่าพระโสณกุฏิกัณณะเถระ ท่านเป็นบุตรของอุบาสิกาคนหนึ่งชื่อว่ากาฬี ผู้เป็นโสดาบันในกรุงราชคฤห์ เดิมท่านชื่อว่าโสนะ แต่เพราะเหตุที่ว่าท่านประดับเครื่องประดับที่หูควรค่าถึงโกฏหนึ่งด้วยกัน จึงได้มีคำว่ากุฏิกัณณะตามหลังเป็นโสณกุฏิกัณณะ เมื่อตอนที่พระมหากัจจายนะอาศัยอยู่ที่เขาชื่อว่าปวัตตะ แขวงเมืองกุรุคระในอวันตีชนบท มารดาของโสณกุฏิกัณณะได้เป็นอุปัฏฐายิกาของท่าน เมื่อโสณกุฏิกัณณะเจริญวัยแล้ว ได้ฟังพระธรรมเทศนาของท่านก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้แสดงตนเป็นอุบาสกและเป็นอุปัฏฐากคนหนึ่งด้วย ต่อมาโสณกุฏิกัณณะมีความประสงค์ปรารถนาจะบวช จึงเข้าไปหาท่านพระมหากัจจายนะ บอกความประสงค์ของตนให้ท่านทราบ ท่านก็ได้ชี้แจงแก่โสณอุบาสกถึงการประพฤติพรหมจรรย์ว่าลำบากอย่างไร แนะนำให้บำเพ็ญศาสนปฏิบัติในทางฆราวาสซะก่อน แต่ว่าโสณอุบาสกมีศรัทธาแรงกล้า ถึงแม้จะว่าลำบากขนาดไหนก็ตาม ก็ยังปรารถนาเพื่อจะบวชอยู่ดี จึงได้อ้อนวอนขอให้ท่านสงเคราะห์อยู่เป็นเนือง ในที่สุดพระมหากัจจายนะก็บวชให้ แต่ว่าบวชเป็นสามเณรเท่านั้น เพราะว่าในอวันตีชนบทมีภิกษุน้อย จะหาสงฆ์มีจำนวนสิบรูปที่เรียกว่าทศวรรคให้อุปสมบท ยากมาก จากนั้นพอล่วงไปสามปีโสณกุฏิกัณณะจึงได้อุปสมบท พอได้อุปสมบทแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนกรรมฐานในสำนักอุปัชฌาย์ ท่านไม่ประมาทอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐานไม่นาน ก็ได้สำเร็จพระอรหัตผล เป็นพระอาเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา เพราะยังไม่เคยเห็นพระศาสดาเลยท่านจึงลาพระมหากัจจายนะเถระ เพื่อที่จะไปเฝ้าพระศาสดา พระมหากัจจายนะท่านก็อนุญาต และสั่งให้ไปถวายบังคมพระศาสดาด้วยเสียงกล้าวตามคำของท่าน และให้กราบทูลถึงการปฏิบัติพระวินัยบางอย่างอันไม่สะดวกแก่ภิกษุผู้อยู่ในชนบทนั้น มีการอุปสมบทเป็นต้น เพื่อจะได้รับพระพุทธานุญาตจากพระบรมศาสดา ครั้นลาพระอุปัชฌาย์แล้วจัดแจงเก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวร ออกจากอวันตีชนบท ไปเฝ้าพระบรมศาสดา ซึ่งประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ในพระนครสาวัตถี ครั้นถึงที่ประทับแล้วถวายบังคมพระศาสดา นั่งณที่ควรข้างหนึ่ง พระองค์ตรัสปฏิสันถารตามสมควรแล้วรับสั่งให้พระอานนท์จัดแจงที่พักในพระคันธกุฎีเดียวกันถวายให้ ในเวลาราตรีจวนจะสว่าง พระบรมศาสดาทรงรับสั่งให้ท่านถวายพระธรรมเทศนา ท่านได้แสดงพระสูตรอันแสดงวัตถุแปดประการด้วยเสียงอันไพเราะ พระองค์ทรงสดับแล้วตรัสสาธุการชมเชยว่าดีละดีละ แล้วตรัสถามถึงอายุพรรษา ท่านได้กราบทูลให้ทรงทราบทุกประการ ครั้นกาลต่อมาท่านพระโสณกุฏิกัณณะได้โอกาสอันดีแล้ว จึงกราบทูลข้อความที่พระอุปัชฌาย์สั่งไว้ พระองค์ทรงทราบแล้วได้ทรงอนุญาตผ่อนปรนให้ตามความประสงค์ เมื่อท่านอยู่ในที่ประทับของพระบรมศาสดาพอสมควรแก่กาลแล้ว ได้กราบถวายบังคมลากลับมายังสำนักพระมหากัจจายนะตามเดิม ครั้นกลับมาแล้วได้แสดงพระธรรมเทศนาที่ได้ถวายแก่พระบรมศาสดา ให้มารดาของท่านฟังโดยทำนองนั้นอีก ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้แสดงธรรมด้วยถ้อยคำอันไพเราะ เมื่อท่านดำรงอายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน ที่จริงในอสีติมหาสาวกนิพพานก็กล่าวไว้ว่าเมื่อท่านลาพระมหากัจจายนะ และไปลามารดาอีก มารดาจึงได้ฝากผ้ากำพลผืนหนึ่งไปให้ เอาไปปูลาดที่พระคันธกุฎี นี่ก็เป็นเรื่องราวของท่านพระโสณกุฏิกัณณะ ซึ่งเป็นพระอสีติมหาสาวกสำคัญรูปหนึ่ง คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจ เอาล่ะการกล่าวสาระธรรมในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะ สวัสดี